เจริญพรคุณอายการนาคาไกรราชคุณกฤษศนาทงชัยคุณอัญญามาตบงวัฒนธรรมผู้มีบุญผู้คำจุนพระพุทธศาสนาท่านนั้นเป็นผู้มากด้วยบุญญาศิษยาของมหาปูชนียาจารย์ บุญยสารที่จะบอกในวันนี้เป็นสิ่งที่ครูบาได้ฝากลูกหลานถึงวิธีสร้างชีวิตให้ชื่นบานจะทำการสิ่งใดก็จเจริญอันมนุษย์ทุกอาชีพทุกสาขาปรารถนาลาบยศสุขสรรเสริญ จึงสแสวงหาวิธีและดำเนินเพื่อก้าวเดินไปสู่ฝันจนชีพวายบางวิธีไม่ได้บุญไม่ได้บาปที่ได้บาปก็มีอยู่อย่างมากหลายที่ได้บุญก็มีแต่น้อยรายมีบางรายทั้งบุญบาปได้พร้อมกัน เรามาดูหลักวิชาของหลวงปู่ท่านผู้รู้เห็นแจ้งในฝันในฝันท่านบอกว่ามนุษย์ทุกคนนั้นมีดวงทันที่สถิตยอยู่กลางกายดวงธรรมนั้นได้ชื่อว่าเป็นดวงธรรมดวงที่ทำให้เป็นกายมนุษย์ได้ดวงขนาดเท่าฟองไข่แดงของไก่ เป็นดวงใสบริสุทธิ์อยู่ภายในดวงนี้นั้นอยู่ณฐานที่หกไม่ระหกระเหินไปที่ไหนหากดวงนี้ยังอยู่ในภายในชีวิสัยก็ยังอยู่ยังไม่ตายหากดวงนี้นั้นถึงคราวต้องรับกายก็ดับคือตายชีพสลาย หากดวงนี้สุขใสสว่างไพรยชีวิตกายมนุษย์ก็อุดมหากดวงนี้เศร้าหมองไม่ผ่องใสชีวิตไสก็ตกต่ำมีทุกข์ถมชีวิตจึงมีสุขทุกระทมอยู่ที่ดวงทำกลมกลมในภายในหากจะให้ชีวิตมีสุขสรร ก็ต้องมั่นทำดวงทมให้สุขใสส่วนจะทำด้วยวิธีการอย่างไรเพื่อทำให้ดวงนิสัยก็ติดตามตอนต่อไปสักวันบุญนั้นอันแสนยอดเยียจะเทียมทัดฟ้ามหาสมบัติ จะเต็มแผ่นดิน